สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกแห่งใหม่ในตอนที่ ยี่สิบ กันต่อนะคะก็วันนี้เราจะเอาไปสำรวจที่ไหนกันต่อบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยดีกว่าจ้าชงเว็บและนี่ก็คือเจ้าหมีโคอาล่าที่เราเก็บมาเมื่อคราวที่แล้วเนาะเอ้ยทำไมต้องทำตาเหล่เนี่ยเดี๋ยวดูหน้าดิ
อ้า อ้อมบ้านเราจะกลายเป็นสวนสัตว์แล้วนะเนี่ย
นี่ไงพี่เคนชอบหมีโคอาล่าไม่ใช่หรอ
ตัวมันก็ชอบอยู่นะแต่ดูดิมันเต็มบ้านไปหมดไม่มีทางเดินแล้วเนี่ย
ไม่มีใบยูคาลิปตัสให้กินอ่ะกินใบไผ่ไปก่อน
เออเดี๋ยวกันนะอ้อมอ้อมมีที่แขวนกำแพงใหม่แล้วนะ แขวนไม่ได้ห้องน้ำเฉยเลย
ไม่ใช่น้องหัวติด
อ้าโผล่มาแต่หัว
เลี้ยงหนูตะเภาไว้นะ เอาสักคอกนึงนะ
เอามันออกมาแล้วอ้อม
เอามาก่อนแล้ว เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ
โอ้ยสงสัยปวดเอื้อเนี่ย
น้องอยากอาบน้ำ โอเคพี่เคนเขาหิวแล้วเขาขอกินเค้กก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอ้อมมันหมดอายุแล้วอาทิตย์กว่านะยี่ดูดิตัวนี้จะกินด้วยแล้ว
เอ้ยยังกินได้ เราใส่วัตถุกันเสีย
อ้า
แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจค่ะจะไปสำรวจป่า jungle กันเนาะเพื่อไปเก็บไข่มังกรป่านะคะ หรือว่าไข่มังกรสีเขียว Dragon Forest เนี่ยนะคะ เอาละจ้าเดี๋ยวตอนนี้ก็มา craft ของกันเนาะเราต้องการอุปกรณ์ชิ้นใหม่ค่ะ ที่ไว้สำหรับใส่น้ำแล้วก็น้ำตาลนะคะ ให้เจ้านกฮัมมิ่งเบิร์ดที่เราเลี้ยงไว้เนาะอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับอุปกรณ์ที่ให้อาหารสัตว์นะคะโอเคแป๊บนึงนะเก็บของกันนะพี่เคนฝากเก็บของหน่อยเดี๋ยวเราก็จะไปที่กรงกระจกกันนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงน้องนกฮัมมิ่งเบิร์ดนะคะ ในห้องกระจกไว้เนาะ
โอ้โหนี่มันโหลแก้วเลยยังไงกันเนี่ยว้าวไปดูดี
นี่ไงน้องชอบกินเกสรดอกไม้ค่ะ แต่ว่าวันนี้มีน้ำมาให้กินนะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ น้องจะได้มี speed เนาะ โอเคไม่เคนเอาตรงไหนดีอะแขวนตรงไหนดี
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้แปะไว้ที่กำแพงเลยใช่แล้วน้องนกจะได้กินง่ายๆไงนี่ต้องสูงๆหน่อย
ถ้าถือดอกไม้น้องจะบินตามนะ โอเคเดี๋ยวเขาจะแขวนไว้ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เลยเป็นไงโอเคเปล่า
เฮ้ยหน้าตามคล้ายๆกับตะเกียงเลยอะ
โอ้โหสวยจุงอีกอันไว้ตรงไหนดีอ่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ตะเกียงนะ
ไว้ตรงนี้เหรอ
มันคือที่ให้อาหารนก ใช่แล้วก็จะใส่น้ำกับน้ำตาลลงไปเนาะ อันนี้ใส่อันแรกนะคะ เป็นน้ำตาลกับน้ำเปล่านะคะเดี๋ยวพอสักพักเนี่ยน้องฮัมมิ่งเบิร์ดนะคะ ถ้าเขาหิวเนี่ยเขาก็จะมากินค่ะ นี่ไงลูกนกฮัมมิ่งเบิร์ดมากินใหญ่เลยอะ
โอ้ยสุดยอด
นี่น่ารักอ่ะ
อุ้ยดูดิมากันใหญ่แล้วอุ้ยน่ารักเชียว
เริ่มละ น้องเริ่มสนใจละ นี่ไงมาจอกันใหญ่เลย
อุ้ยดูดิพอเขากินแล้วเขาไปปลูกต้นไม้ต่อแล้วด้วยอ่ะ
ใช่เขาก็จะให้เกสรดอกไม้แล้วเนาะ เออ น้องน่ารักเนี่ย ถ้ากินน้ำตาลมันก็จะ speed ใช่ปะอ๋อพี่เคน เดี๋ยวเราไปฟักไข่มังกรกันก่อนดีปะเพราะว่าเราลืมไปเนาะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราเก็บไข่มังกรไฟได้ เราจะมาลองฟักน้องกันก่อนเนาะ บ้านเราเนี่ยจะเป็นสวนสัตว์อยู่แล้ว เพราะว่ามีมังกรด้วยหลายตัวนะ แล้วก็มีสัตว์เยอะแยะเลย โอเค แล้วก็จะฟักที่ลาวานะ เพราะว่าน้องเป็นมังกรไฟนะคะ น่าจะชอบลาวาเนาะ เอาล่ะ แล้วก็จะราดลาวาลงไปแบบนี้นะคะ พอเป็นพิธีพอเนาะ เอาล่ะ แล้วก็จะวางไข่ลงไปตรงกลางนะคะ นี่ไง ไข่ไฟดราก้อนของเรา เราก็จะวางไว้แบบนี้ค่ะ ปึ๊บ
โอ้โหอ้อม
แล้วก็คลิกขวาที่ไข่นะคะ
อ้อมจะทำไข่ต้มภูเขาไฟก็ไม่บอกโอ้โหสุกแน่เลย
เดี๋ยวต้องรอประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงจะสุกไม่ใช่ จะ น้องถึงจะฟักออกจากไข่เนาะอืมแล้วก็ไข่เป็นใบสีแดงๆใช่เปล่าเฮ้ยพี่เคนออกมามันต้องเป็นตัวสีแดงแน่เลยอ่ะถ้างั้นต้องรอมาลุ้นกันว่าออกมาเนี่ยมันจะเหมือนสีของไข่หรือเปล่าเนาะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเมื่อไหร่จะฟักนะ
โอเคใกล้เวลาที่น้องจะฟักแล้วแหละเกือบแล้วเกือบแล้วเอาว่าได้ยินเสียงปริแล้วนะ <laughs> เหมือนกับว่าไข่มันเริ่มปริแล้วเปลือกไข่เริ่มกระเทาะออกมาแล้วเนาะ
โอ้จะออกมาแล้วอ้อมจะออกมาแล้วจะออกมาเป็นไข่ต้มแล้ว
เฮ้ยไม่ออกเป็นไข่ต้มดิ
โอ้โหเป็นตัวเลยอุ้ยแดงแจ๋เลย
<laughs> นี่ไงมังกรไฟของเขา
น้องร้อนเกินไปป่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนเขากลัวน้องจมลาวาพี่เคนราดน้ำดีปะ
<laughs> เอาเลยเอาเลยจะได้ตัวโตๆนะกินเยอะ
ให้น้องกินปลาสดน้องจะได้รัก
ๆเฮ้ยไปแล้วไปแล้วอ้าอ้าวน้องเขากลัวน้ำเนี่ยโอ้น้องเขาตกใจกลัวหมดเลยอ่ะ
ไม่ มังกรไฟมันต้องไม่กลัวไฟใช่เปล่า
ใช่แล้วนี่เลยนี่มาเป็นลูกของพี่เคนนะเดี๋ยวพี่เคนจะเลี้ยงด้วยรอยัลคานินแสนอร่อย
เฮ้ยน้องกินปลาสด <laughs> น้องไม่กินเยลโล่คานิน <laughs> ไม่เหมือนไอตัวที่บ้านนะ
มามามาอยู่กับพี่ๆนะนี่เลยโอ้โหนี่มันตระกูลมังกรนี่นะดูดิพี่เขาตัวโตกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังขาดอีกหลายธาตุเลยนะ
อ่ะตอนนี้ก็มีสองธาตุแล้วอ้อม
เอาไอ้ธาตุอะไร
เราสองคนธาตุมังกรนี่ไง
<laughs> เอานึกว่ายาธาตุน้ำขาว <laughs> โอเคพี่เคนเราจะขี่ไม้กวาดไปกันดีกว่าเนาะเราจะไม่เอามังกรไปเพราะว่ามันจะแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมนี่พี่เคนนะมันก่อนพี่เคนเจอตัวอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ว่านี่อยู่ในหนังสือเนี่ย
<laughs> อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะมีอเล็กซ์ม็อบที่มาใหม่ปะมันก็ไม่น่าจะใหม่นะ
ตัวอะไรอ่ะ
น้องตันนวลปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คล้ายๆอยู่นะพี่เคนจำได้ตัวมันขาวๆอ่ะไหนไปดูกันดีกว่านี่อยู่ภูเขาหลังบ้านเรานี่เอง
โอเคเราก็จะลองไปสำรวจนะคะในแถบชายทะเลเนาะแต่ว่าแถบชายทะเลมันก็จะมีแบบว่าพวกนกนางนวลอยู่นะคะเราก็จะลองบินไปดูนะ
อ่านั่นไงเจอแล้วสาวๆอ้าวเหรอ
ไม่ใช่นกนางนวล <laughs> โอ้เต็มเลย
โอ้สุดยอดดูสิยังกลับไปทะเลจริงๆเลยนะเนี่ย
อ๋อมันต้องมีของล่อน้องชอบกินหางกุ้ง lobster
ฮ่าฮ่าแน่นอนอยู่แล้วพี่เคนเตรียมมาแล้วนี่เอาไปเลย
น้องมีความสามารถนะคะช่วยเราหาแผนที่ได้ค่ะแผนที่สมบัติเนาะมันได้กินหาง lobster สดแล้วก็มันก็จะบินวนๆเวียนๆค่ะไปที่กล่องสมบัตินะคะ
อ้อมอยากให้บ้างป่ะนี่พี่เคนเอามาให้เหมือนกัน
เขาลองนี้มันจะกินคะเฮ้ยแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันไปหาสมบัตินะเราต้องการจะจับไปเลี้ยงไม่ใช่หรอไอ้มาเร็วหางกุ้งสดๆเลยนะมาเร็วมาเร็วใครอยากกินกุ้งหาง lobster มั่งอ๋อมันชอบกินปลาสดด้วยแหละเอามันคาบไปแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะกินนะเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง
โอ้สวยจุง
เฮ้ยน้องต้องบินโฉบก่อน <laughs> มาหมดแล้วอ่ะ
สงสัยอยากกินเพิ่มมะเนี่ย
เฮ้ยจับเลยจับเลยเดี๋ยวใช้เชือกผูกกันเนาะเราจะต้องการพ่อกับแม่ของมันนะคะ
เอาไปแล้วไม่ทันแล้ว
เราต้องการพ่อกับแม่ของนกนางนวลเนาะเอาไปเพาะพันธุ์ต่อนะ
<laughs> นี่วิธีไหนกันเนี่ยอ้อมใครเขาจับนกกันได้เชือกเขาต้องจับด้วยกระชอนสิ
อ๋อมันไม่มีกระชอนมีแต่เชือกอะ <laughs> จับได้ดีนี่ไงสองตัวละ
อย่างนี้จะจับได้ไงเนี่ย โอ้โห ท้องเป็นลูกโป่งเลย
ไปแล้วพี่เคนรีบกลับบ้านกันนะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเดี๋ยวน้องจะอันตราย
ไปเร็วไปเร็วไปเราได้สัตว์ใหม่เพิ่มอีกแล้วนะเนี่ยตั้งสองตัวแน่
และบ้านของเราไม่อยู่ข้างหลังนี้เองเนาะเราน่าจะพาน้องกลับไปบ้านทันเวลานะ
อย่าทำหลุดนะอ้อมเร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวซอมบี้มา
อันน่าไม่น่าจะหลุดหรอกนะถ้าไม่โดนอะไรเกี่ยวนะเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วโอ้ค่ำพอดีเลย
เร็วเข้าเร็วเข้าไว้ที่ไหนเนี่ย
แล้วแล้วพี่เคน เอาไว้ในกรงนกกระจกของเราไง
อ้า
อยู่กับนกฮัมมิ่งเบิร์ดไง
มันจะเต็มแล้วนะ
เฮ้ยยังอยู่ได้นะปลอดภัยเร็วเข้าออกมาก่อน
ไปเร็วเข้าไปอยู่ในโหลแก้วเร็ว
เอาเร็วมาเร็วเข้ามาก่อนอยากกินปลาสดเปล่า
เข้าไปกันใหญ่ล่ะ
มันไม่ตามอ่ะมันต้องเอาปลาสดมาล่ออ่ะ
มาเดี๋ยวช่วยดันช่วยดัน
เอาเลยพี่เคนเนี่ยเขาดึงเข้ามาเอาปลาสดมาล่อมันหน่อยดิ
มาแล้วมาเร็วโม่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 มานี่เข้ามาแล้ว
นี่ไงมันเดินตามปลาสดจริงๆเลยอ่ะ
เรียบร้อยหลงผิดเข้ามาซะแล้ว
โอ๊ยเอ้ยอีกตัวนึงเข้ามาแล้ว
เย้ลัคกี้
ถ้าเราให้ปลาคอสสดน้องกินเนี่ยน้องก็จะออกลูกนะยังไงเราอยากได้ลูกนกนางนวลเราก็ต้องให้ปลาสดกินเอาเลยพี่กินเอาปลาสดไปล่อก่อนต้องคลิกขวาที่ตัวน้องนะ
อ่าเหรออ่ะงั้นเอาลองให้ดินี่เลยจะได้ออกลูกมาเยอะๆ
อ่ะเดี๋ยวเขาให้เองก็ได้เอาสองตัวก็พอเนาะอะไรมาเร็วปลาสดนี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเอ้ย
อุ้ยจ้องหน้าแล้วจ้องตาแล้ว
จุ๊บจุ๊บออกลูกแล้ว
โอ้โห ออกมาแล้วด้วยโตแล้วด้วยเหรอน่ารักเชียว
นี่ไง ลูกนกนางนวล <laughs> เออน่ารักดีนะตัวมันแบนๆดีอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปนอนรอให้เช้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่ออีกวันนึงเนาะให้พี่เคนเราไปพักผ่อนกันก่อน
<laughs> เอ้ยน่ากลัวอ้อมเดี๋ยวนี้บ้านเราโจรเต็มเลย
ใช่โจรทะเลทรายไง จะเดินทางไปที่ป่า jungle นะคะเพราะว่า dungeon ในป่า jungle เนี่ยมันน่าจะมีพวกไข่มังกรนะคะอย่างเช่นไข่มังกรป่าสีเขียวของเราไง
อุ้ยนั่นไงน่าสงสัยอ้อมที่วิหารนั่นน่ะต้องมีแน่เลยไปดูดี
น่าจะมีนะออมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว dungeon มันอยู่แถวไหนแล้วเนี่ยเห็นแวบๆอยู่นะ
นู่นไงตรงนู้นลงจอดตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวจอดแถวนี้กันเนาะเราอยากสำรวจบริเวณแถวๆนี้กันนะคะโอ้
เฮ้ยระวังนะเมื่อกี้พี่เคเห็นงูยักษ์ด้วยอ่ะ
ทำไมป่ามันรกอย่างเงี้ย
เฮ้ยอ้อมข้างหลังอ้ามาแล้ว
ฮะอนาคอนด้าเหรอเฮ้ยไหนไหน
นู่นไง
โอ้อนาคอนด้าหูเฮ้ยเราเคยเจอมาแล้วเรายังเอาหนังเกล็ดมันน่ะมาทำชุดเกราะให้พี่เคนเลยไง
โจรเก่าโจรเก่า ฮ่าฮ่านี่ไงมาเยี่ยมเพื่อนละนี่ไงทุบเลยทุบเลย
<laughs> เอ้ยอาวุธเราแรงขึ้นอยู่แล้ว
หลับสบาย
ไม่ต้องกลัวมันมันกัดไม่โดน
โอ้ยอย่างนี้มาทั้งฝูงก็ยังได้นะนี่
แต่ถ้าเป็นโจรค่อยกลัวนะ <laughs> อาจจะไม่ไหวถ้ามันลุมเยอะๆอ๋อปีนเถาวัลย์มาดูหน่อยดิมันอยู่แถวไหนเนี่ย
นี่ไงวิหารอยู่ฝั่งนู้นอ้อมไปเร็ว
เฮ้ยเขาหลงทางแล้วอ่ะ
อ้า
มันอยู่ตรงไหนอ่ะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้อ้อมสมชื่อจริงๆเลย
อยู่ข้างหน้าเหรอเฮ้ยตัวอะไรอะพี่เคน
เฮ้ยตัวใครอ้อม
เฮ้ย
มีดอกไม้บนหัวด้วยเหรอ
โกเลมต้นไม้หรือเปล่าอ่ะหรือว่าโกเลมใบไม้อ่ะเฮ้ยดูดิเอ้ยเหมือนท่าทางเหมือนโกเลมเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัว ยังกับใน Stranger Things แน่เฮ้ยขนลุก
อ๋อ เฮ้ยมันจะบินได้ปะเนี่ยเหมือนกังหันลมเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนใบไม้
เอาเหรอมันคือแบบดอกไม้กลีบดอกไม้เหรอ
เสียหมด
โอ้มันต่อยเอาต่อยเอาเหมือนโกเลมเลยอ่ะ
ไหวไหม อุ้ยนี่เนี่ยอุ้ยอืมนี่แน่
เฮ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะอ๋อเขาจะตายเขาจะตาย
อุ้ยระวังนะระวังนะ ฮ่าฮ่าเรียบร้อย
อ๋อพี่เคนจัดการเหรอเนี่ย
ใช่แล้วคนมันหล่อสักอย่าง
อือหืออ่าฮะมีกระโถนไหม ขอยิ้มกระโถนหน่อย
ไม่เห็นดอกอะไรเลยอ่ะ
โมไม่อายนะพี่เคนไม่อายปากเลยนะพูดอะไรออกไปเนี่ย โอเคไปข้างหน้าต่อดีกว่าจะถึง dungeon หรือยังเนี่ยโอ้
นู่นไง dungeon อยู่ข้างหน้านั่นเอง
นั่นไงถึงแล้ว
เย้
เดินมาตั้งไกลนะเพิ่งจะเจอเนี่ย อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโดนยิงโดนยิง
อ้าวตัวอะไรอีกแล้วอ่ะเฮ้ยดอกไม้พ่นลูกธนู
อ๋อมันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ดอกไม้กินคนใช่เปล่าอุ้ยพี่เคมันยิงธนูพิษ
เฮ้ยสสสยองอ่ะ
เฮ้ยจัดเลยเลือดไม่น่าจะเยอะนะโอเคแน่นิ่งไปละอืมแล้วก็ทำมันตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยจะมีอีกนะโอ้ยมันไล่เวทได้ระวัง
เฮ้ย เฮ้ยมันทำให้เราติดพิษได้เปล่าเนี่ย
โอ้โหตีแรงด้วยเนี่ยมาแล้วโอ้ยไปแล้ว
อ๋อ จัดเลยพี่เคนจัดเลยลุมเลยลุมเลย
นี่เลยนี่เลย
เฮ้ยโอ้ยอู้อู้อู้มันเสกดอกไม้อีกแล้วอ่ะ
โอ้เป็นกำแพงเลยอ่ะอ้าวเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมันตายแล้ว
ไม่ทันเห็นเลยอ่ะ
โอเคหวังว่าจะหมดแล้วนะเนี่ยมันยังมีอีกหรือเปล่าเนี่ยต้องระวังนะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยพวกมันเฝ้าวิหารอยู่ปะเนี่ย
น่าดีมันน่าจะอยู่ในป่าแถบ jungle นี่แหละไม่น่าจะไปไหนไกลนะ
แล้ววิหารนี้มันจะมีจริงเหรอโม้ปะเนี่ย
เขาก็ไม่รู้เขาจะรู้ไหมเนี่ยเขาก็เพิ่งมาเนี่ย
มากับอ้อมมันต้องเกลือแน่เลย
มันต้องลอง random สุ่มดูอ่ะเผื่อว่าจะมีไงโชคดีไงพี่เคนถ้าเกิดแบบว่าเราโชคดีเราก็จะเจอนะถ้าโชคไม่ดีมันก็จะไม่เจอนะก็ต้องไปหา dungeon อื่นต่อนะอ๋อแต่ก่อนมันอยู่แถวไหนมันจะอยู่ข้างล่างปะ
นั่นอยู่ข้างล่างสุดนะพี่เคนว่า
มันต้องมีกับดักอ่ะกับดักธนูอ่ะ
ไหนไปดูดิ
ออกมาข้างล่างนี่ทางนี้ทางนี้
ไหนได้จริงออกมาดิ
อ๋อมีหน้าต่างตรงนี้ด้วย <laughs> เห็นวิวข้างนอกแต่มันมีกับดักธนูไง
ไม่เห็นมีใครมาต้อนรับเราเลย ใช่ อ่าวิวิวสวย
ใช่วิวสวยอาจจะอดตายอยู่ในนี้ได้นะ
<laughs> ใช่เวลามาดูวิวไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยมีสวิตช์ให้กดด้วยอ่ะ
อ้าวไปแต่อะไรของเขาน่ะเดี๋ยวก็บึ้มหรอก
เอ้ยมันก็แค่แบบพวกกับดักธนูน่ะกลัวอะไรอ่ะไม่ใช่ ที เอ็น ที ซะหน่อยเออนี่ไงมีกล่องสมบัติด้วยล่ะ
ว้าลูกธนู
<laughs> ไหนเขาลองดูนี้มีของดีเปล่าเฮ้ยเราเจอแล้วพี่เคนดาบกล้วย
ฮะมีดาบด้วย
ดาบบานาน่า มีอันของวัวกระทิงด้วยและที่สำคัญเจอแล้วไข่มังกร forest
ฮะจริงด
ไข่มังกรป่าสีเขียวของเรา
ิ โอ้ว้าวลักกี้โอ้โดนยิงโดนยิง
เอ้ย lucky มากเลย
อ้าอ้อมจะเหยียบทำไมเนี่ย
ไปเลย
<laughs> ไปดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วได้ของที่ต้องการแล้ว
ตัวพรุนไปหมดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่เคนทางนี้ดีกว่าทางลัดทางลัด
อาจี ทางลัดเลย
ใช่เราจะไปที่ป่าอื่นกันต่อเนาะกะว่าจะไปสำรวจป่าแถวๆนี้นะคะว่ามันมีอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่าเนาะอ่ะพี่เคนออกเดินหน้าเป็นกำลัง
เฮ้ยมอสนี่มีอะไรแปลกๆเต็มเลยอ่ะโดยเฉพาะคนที่เดินข้างหน้าเนี่ยแปลกๆฮะอุงน้อย
อ่ะแล้วเจอกันอีก ไอ้อุ๋งอุ๋งน้องอุ๋งอุ๋ง น้องแมวน้ำน้อย
อุ้ยน่ารักจุงกลับไปอยู่บ้านด้วยกันไหม
น้องมานอนผึ่งแดดอยู่แถวเนี้ย
ไม่เอากลับไปเลี้ยงด้วยเหรอ
โอ้ย ไม่ไหวพี่เคนลากไม่ไหวแต่เอาขึ้นเรือไปนะอืมไปดูแถวนู้นดีกว่าเนาะเฮ้ยเดินมาตั้งไกลอ่ะไหนดูดิ
อุ้ยและคุณน้อย
เอ้ยและคุณน้อย
น่ารักเชียวไปอยู่ด้วยกันไหม
จะเอาอาหารไปล้างน้ำอีกเหรอ <laughs> มันชอบกินของนิ่ม
โหอ้อมดูดิ มีภูเขาหิมะเนี่ยน่าสวยจัง
ๆใช่มีภูเขาน้ำแข็งด้วยนะเออน่าสนใจเก็บน้ำแข็งไปเปล่า
แถวนี้จะมีอะไรแปลกๆไหมนะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย อ้อมทางซ้าย
อะไรน้องม้าไง
ทางซ้ายนี่ทางซ้าย
เอากับน้องม้าไง
อะไรก็ไม่รู้ดูดิมีบ้านคนด้วย
เฮ้ยบ้านใครอ่ะไปดูปะ
หน้าตาแปลกๆเนาะ
อ๋อเออเขาก็ว่างั้นทำไมบ้านคนหน้าตามเป็นอย่างนั้นน่ะเฮ้ย
เหมือนวิหารอะไรบางอย่างเลยอ่ะโอ้ยแย่แล้วอ้อมงานงอกแล้วอุ้ยเบรกแทบไม่ทัน
มันคุ้นๆโอ้โห นั่นมันเจ้าโจรชั่ว <laughs> ไอพี่เกนจัดเลย
ไปเลยอ้อมชั่ว
มันอยู่ใกล้หมู่บ้านชาวบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูดิมันมีอะไรอยู่บนหัวด้วย
จัดมันก่อนเลย
เป็นนักขุดเหมืองเหรอ
<laughs> น่าจะใช่นะ
เป็นโจรขุดเหมือง
เฮ้ยมันปล่อย ที เอ็น ที ด้วยนะระวังนะ
โอ้ระวังนะนี่มีเพชรบนหัวด้วยนี่เป็นนักเวทเหรอเอ้ยนี่แน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันรวยปะเนี่ยมัน่มี emerald เวลาต้องโดของมัน <laughs> เอาลงไปอาบน้ำทำไมเนี่ย
ฮ่าเรียบร้อย
<laughs> โอเคเรามาดูข้างล่างดีกว่าพี่เคน
ทางสะดวกแล้วอ้อมไปเลยไปปล้นสมบัติเร็ว
มันมีบันไดให้ลงไปด้วยนะโอ้โหเดี๋ยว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 
โอ้โหเดี๋ยวจะถอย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 ก่อน
ตั้งหลักแป๊บนึง
แล้วจะลงไง
<laughs> มันก็หลายตัวอยู่นะ
อ้า
ถ้างั้นต้องลงทางน้ำอ่ะโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยนอกจากจะได้ไข่มังกรแล้วเนี่ยเราต้องการจะเจอวัวกระทิงนะคะอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยังไม่เจอง่ายๆดียังไม่เจอป้อมโจรจริงๆเลยอ่ะ
ถ้าลงปกตินี่น่าจะชีวิตจะหาไม่เนี่ย
เอ้าขึ้นมาทำไม
อ้าว เรียบร้อย
<laughs> ขึ้นมาทำไมเนี่ยยังไม่เห็นหัวหน้าโจรเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงเพียบเลยโอ้อยู่ข้างล่างตั้งหลายตัวพี่เกมปักขอเลยเปล่า
ได้เลยเอ๊ะแต่ไม่มีหัวหน้าเลยอ่ะ
อืมนั่นน่ะดิเอ้ยหรือว่าไม่ spawn อ่ะเฮ้ยมีกล่องสมบัติอยู่นะ
เป็น dungeon แบบที่ไม่มีหัวหน้าเหรอแต่ก็ดีนะไม่งั้นเราก็ติดพิษอะดิ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะติด bad omen ก็ได้นะเฮ้ยไอกล่องมีอะไรโอ้โหเอ้ยแต่ว่าเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นเล่นมากกว่านะแต่ว่าคนที่แบบว่ามีของเต็มๆอยู่แล้วพวกนี้ไม่จำเป็นเลยอ่ะปีบ้านเราก็มีอยู่แล้วของพวกเนี้ยงั้นไม่เอาไปนะพี่เคนแบบว่ามาสู้เอามันเฉยๆนะ <laughs> เอาไปแต่พวกหนังสือ enchant ก็พอเนาะ
ฮ่าแล้วเราก็ล้างบางโจรอีกแล้วยาฮ
ข้างล่างูมีอีกป้าได้ยินเสียงแม่มดหัวเราะอ่ะ
น่าจะเป็น dungeon เนาะ
อืมมันน่าจะเป็นแค่แบบว่า dungeon ปกตินั่นแหละเพราะว่าข้างล่างมันมืดใช่ไหมมันก็ต้องมีพวก monster spawn ขึ้นมา
ไปปิกบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านเลยเหรอเฮ้ยไปเดินเล่นต่อยดิไหนฝนก็ตกแล้วอ่ะ
อุ้ยฝนตกด้วย ไหนจะมีอะไรอยู่แถวนี้โอ้ยยังเล็กคนเล็กคนต้องปิดปากต้องปิดปาก
เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่น่า ไม่น่า
เรียบร้อย
<laughs> ปิดปากให้เงียบเลยใช่เปล่า
แค่นี้ก็ไปตามใครมาไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่แล้วไปดูดิไปดูฝั่งคานุนต่อเฮ้ยมีหมู่บ้านดิพี่เคนไปดูเปล่าโอเคเรามาอีกแถบนึงแล้วนะโอ้โหหนาวจังเลย
ดูดิต่อจากหิมะเมื่อกี้ก็มีตรงนี้ด้วยเหรอโอ้แปลกจุง
ใช่มันอยู่ติดๆกันเลยเฮ้ยมีบ้านอีกหลังนึงอะเห็นเปล่า
เฮ้ยอาจจะมีพ่อค้าขายของอยู่ก็ได้นะ
เอ้ยเผื่อจะมีสมบัติให้เรารู้น่ะ
ไหนไปดูดี
ไปดูกันดิมันขึ้นทางไหนบันไดอยู่ทางนู้น
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
ขึ้นทางนี้ใช่ป่ะมีบันไดอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยมีห้องขังด้วยอ่ะ
อุ้ยขโมยมีบ้านด้วยเอามามาบนนี้นี่มาบนนี้
เฮ้ยมีห้องขังอยู่ข้างล่างด้วยนะ
เฮ้ยอาจจะเป็นบ้านของสาวสวยก็ได้นะ
ว้าย
ว้าวโหสวยเต็มเลย
กองสเปาโจรป่า
โอ้โห ขาปลาเลยโจรสปาวด้วย
ก่อนที่หัวหน้ามันจะออกมา
โอ้ย
เอาปักทอสก่อนนี่นะพี่เคนกองสเปา
ล็อกเลยเอ้า โอ้ยอย่างนี้ต้องมานั่งทำฟาร์มอัตโนมัติโจรแล้ว
กองสเปาโจรป่า โอเคโอเคเจียมแมวพี่เคนเป็นความคิดที่ชั่วเออไม่ใช่เป็นความคิดที่ดีมาก
ที่ดีสิ
<laughs> โอเคเราไปดูข้างล่างก่อนนะว่ามีห้องขังด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขาเอาชาวบ้านมาขังไว้ปะเนี่ยอุ้ยชั่วร้ายจริงๆเลย
อ่าดิเอาโกเลมมาขังไว้เปล่าอ่ะไหนดูดิ
ไหนลองดูดิ
ฮะ
อ้า
มันขังอะไร
อ้อมตรงนี้
อ๋อวัวกระทิง
<laughs> ไม่ใช่ชาวบ้านเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีวัวกระทิงอยู่ด้วยอ่ะพร้อมไฟยัง
แล้วเขากระทิงมาขังทำไมอ่ะ
อ่าดิพร้อมไฟยังมันเป็นสัตว์เลี้ยงมั้งมันเอามาเลี้ยงไว้มั้งไอ้เฮ้ยมันไม่ต่อย
เอาเลย ระวังนะอ้อมเดี๋ยวมันควิดนะ
เฮ้ยมันไม่ขวิดพี่เคน
อ้าวทำไมอ่ะไม่กระทิงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมีอานด้วยอ่ะเฮ้ยมันขี่ได้เลย
อุ้ยได้สัตว์เลี้ยงใหม่อีกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มี damage กับเราด้วยมันไม่โจมตีเราด้วยอ่ะ
ไหนลองออกมาดูดี
เฮ้ยพี่เคนถ้างั้นเนี่ยขี่มันกลับบ้านเลยดีปะ
โอ้โหเจ๋งไปเลย
เราจะได้มีสัตว์เลี้ยงเป็นวัวกระทิงง่ายอย่างน้อยก็แบบว่าขี่ได้น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
ขี่ด้วยดี ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวกันนะก่อนอื่นมันออกไม่ได้ <laughs> ออกมาแล้วอุ้ยขาขวิดเลยอ่ะ
โอ้ขี่ได้คนเดียวเหรอ
โอ้น้องวิ่งว่องปะเนี่ย
โอ้อยากได้ด้วยอ่ะ
<laughs> ดูดิเดินขาขวิดเลยอ่ะ <laughs> อ่ะมันขี่ได้เลยใครก็ขี่ได้เนาะเฮ้ยน่ารักอ่ะขี่กลับบ้านดีกว่าพี่เคน
ดูดิขาซอยเท้าถี่เลย
ใช่ซอยขาทีเลย
ตุ้ยมุยตุ้ยมุยเลย
<laughs> เออดีเนาะแต่ว่าน้องอาจจะไม่ช่วยเราโจมตีก็ได้นะเพราะว่าดูจากท่าทางเมื่อกี้เราเผลอตีน้องอ่ะน้องก็ยังไม่โจมตีเราเลยอ่ะและตอนนี้ค่ะมังกรไฟของเราเนี่ยก็โตเต็มวัยแล้วเนาะพร้อมออกไปบินแล้วโอเคจ้าเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้ากันต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะเดินทางไปที่ไหนกันต่อเนาะถ้าชอบคลิป mod หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจเหมือนเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปอีกแล้วแหละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย